สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเลยเนาะโอ้หลายเดือนเลยทีเดียวนะครับ ขอโทษด้วยนะครับ พอดีผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาอัปเดตตัวเนื้อหาเนาะก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมอัปเดตให้ฟรีแล้วกัน แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่แรกเลยกัน ตั้งแต่วิธีการสมัครเลยเผื่อน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับ เวลาเข้ามาเรียนรู้เนี่ยก็จะได้ทำตามกันไปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับกดมาที่ตัวนะครับTikTok Business นะครับผม search เข้ามาเลยใน Google นะครับก็ เขาก็จะพาเรามาหน้านี้จากนั้นก็กดตรงนี้ครับด้านขวามือนะครับ กดเริ่มเลยนะกดเริ่มนะครับผม จากนั้นนะครับตัวหน้า จัดการตัวของTikTok นะครับก็จะพาเรามาหน้าลงทะเบียนนะครับ เราก็ทำการกดลงทะเบียนไปเลยนะครับผมด้านข้างครับด้านล่างนี้นะครับผมเรากดไปเลยนะครับผม ลงทะเบียนเรียน อ๋อโทษทีครับไม่ใช่ลงทะเบียนเรียนลงทะเบียนนะครับผม โอเค จากนั้นเนาะเราก็เอาอีเมลนะอีเมลของเราที่มีอยู่เข้ามาสมัครได้เลยของผมมีอยู่แล้วผมก็control วางได้เลย แล้วก็จากนั้นก็ตั้งชื่อเนาะตั้งชื่อ ของเราเนาะตั้งชื่อรหัสผ่านของเราเอาที่เราจำได้ง่ายแล้วกันเนาะ โอเคครับผมจากนั้นก็ให้ทำการนะครับ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง ของผมไม่ได้ โอเค ตรงกันแล้ว จากนั้น พอเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วเนาะเราก็ทำการกดส่งตัวรหัสยืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้เขาจะวิ่งเข้าไปที่อีเมลเรานะครับ เราก็กดไปปึ๊บฮะตอนนี้ก็เรากลับมาที่ตัวหน้า Gmail เราเนาะ กลับมาที่หน้าตัวหน้า Gmail เราก็กดไปที่นะครับ Gmail เราเลยนะครับผม โอเค รอโหลดสักครู่ ครับผมเห็นไหมครับว่าตัวของ TikTok for Business เนี่ยเขาก็ส่งรหัสมาให้เรานะครับ แล้วก็ กดนะครับคัดลอกไปเลยก็ได้ครับผม ง่ายๆนะครับ Ctrl V หรือว่าคัดลอกไปก็ได้ นะครับ แล้วก็วางเลยนะครับ เรามีเวลาประมาณ 60 วิเนาะ มีเวลาประมาณ60 วิในการ ยืนยันตัวรหัสนะครับผม ก็อาจจะต้องใช้ความไวกันหน่อยนึงนะครับผม จากนั้นนะครับ ใส่รหัสเสร็จแล้วเนาะเราก็กดสมัครไปเลยนะครับ กดสมัครไปเลย เนี่ยครับง่ายมากๆนะครับผม โอเคนะครับ ต้องการบันทึกไหมผมบันทึกหน่อยละกัน ผมจะได้จำได้เนาะ ก็ เราอยู่ประเทศอะไรนะครับ เราอยู่ประเทศอะไรแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ ภูมิภาคไหนเดี๋ยวเขาขึ้นให้เองนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่อก็เป็นชื่อตัว business นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ ของผมมะเดี่ยวก็มะเดี่ยวเลยแล้วกัน โอเคครับ Madeaws เบอร์โทรผมใส่เข้าไป 0962244944 นะครับผมในเบอร์ผมเองนะครับ ตรงแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์นะครับ ก็ให้เราเลือกเป็นI don't นะครับ work ตัว เอเจนซี่นะครับ เราไม่ใช่เอเจนซี่เราก็ไม่ต้องกดนะครับ แล้วก็กด no ไปนะครับ จากนั้นก็กดคลิกนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนนะครับ อ๋อ ชื่อมีอยู่แล้วใช่ไหมอ๋อ ชื่อนี้มีอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวลองเปลี่ยนชื่อแล้วกัน168 168แล้วกัน โอเค เนี่ยเห็นไหมครับ ได้แล้ว ได้แล้ว เห็นไหม วิธีการสมัครนะครับ ตัวบัญชี TikTok ก็เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะพาเรานะครับ มาที่ตัวหน้าแคมเปญเลยนะครับ ตัวหน้าแคมเปญเลย แต่ว่าเรายังไม่สามารถยิงโฆษณาได้เนาะจนกว่านะครับ จนกว่าเราจะเข้าไปนะครับ ตั้งนะครับ ตั้งค่าบัญชีก็คือข้อมูลของบัญชีเนาะ ตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆกดมาตรงนี้เนาะ กด